รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ละครเรื่องนี้ถูกสร้างจากเรื่องจริง เรื่องราวที่นำเสนอในละครอาจถูกแต่งเติมและเป็นสถานการณ์เฉพาะบุคคลเพื่ออรรถรสของละคร โดยมิได้มีเจตนาที่จะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อวิชาชีพใดๆ และมิได้มีเจตนา ชี้นำ ชักจูง ให้เกิดค่านิยมทางเพศ แบบผิดศีลธรรมอันดีของสังคม
หายใจ
และเกิดทัศนคติในทางลบต่อเพศใดเพศหนึ่ง
เพื่อให้พ้นไปวันวัน
หรือกลุ่มบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หากมีความผิดพลาดประการใด
ยิ้มมี
ทางคณะผู้จัดละครต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้
เพียงเพื่อใช้บางคราวเท่านั้น เพราะเข็มเวลาที่ผ่านพาฉันไปยังเหตุการณ์เดิมซ้ำๆก็มันฝังใจ วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มี
ในบรรดาวันสำคัญทั้งหลายในชีวิต วันเกิดน่าจะเป็นวันที่สำคัญที่สุด เพราะถ้าไม่มีวันเกิดแล้ว วันอื่นก็จะไม่มีตามมา ผู้คนจึงให้ความสำคัญกับวันเกิดเป็นพิเศษ เราอยากให้คนที่เรารักได้มาร่วมฉลองวันเกิดของเรา และเราก็อยากไปร่วมฉลองในวันเกิดของคนที่เรารัก แล้ววันนี้ก็เป็นวันเกิดของคนที่มีนรักมากที่สุดคนหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะพี่อ้อยพี่ฉอด มีนชื่อมีนนะคะ ขอโทษด้วยนะฉัตรที่ไม่ได้อยู่เลี้ยงฉลองด้วยอ่ะ แล้วนี่ฉัตรจะถึงคอนโดหรือยังอ่ะ จะถึงแล้วเหรอ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวมีนไปนอนก่อนนะ Happy Birthday นะฉัตร
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญา
มีนคือว่าเรา
มีไม่น่าโง่หรอกเชื่อฉัดเลยอ่ะ
แต่งงานกับเรานะมีน
สัญญาได้ไหมว่าจะเลิกนิสัยแบบนั้น
อร่อยไหมคะ
ขาด แรดหนัก เอาอีกแล้วนะ
มันไม่มีอะไร
ฉัน
มีขอโทษ
ออกมานี่นี่มันที่ของฉันไปเลยไป
ใจเย็นๆก่อนมีน
เอาอีกแล้วนะฉันทำไมทำแบบนี้กับมีนอีกแล้ว
นี่ ใจเย็นก่อนมันแค่
ไม่เย็นแล้ว
ผู้ชายอ่ะต่อให้มีเขี้ยวเล็บแค่ไหนถ้าได้แต่งงานเมื่อไหร่ มันก็โดนเมียถอดหมดแล้วแหละเราสัญญานะ มีนจะได้เห็นฉัตรคนใหม่แน่นอน มีนตกลง มาเป็นคนถอดเขี้ยวเล็บให้เรานะ
ถ้าฉัตรสัญญา มีนก็โอเค
นี่มีน แต่เรายังไม่แต่งงานกันเลยนะที่เราพูดหมายถึงหลังแต่งงานต่างหากอะ
พูดมาได้ยังไงไม่อายปากทุเรศจะก่อนแต่งหรือหลังแต่งมันก็ไม่ควรทั้งนั้นนั่นแหละ
มีนจะจริงจังทำไมเราก็แค่เล่นๆเอง โอ๊ย
ไอ้ชั่ว มินเข้าใจผิดมาตลอดคิดว่าความไม่รู้จักพอของฉัตรมันจะเป็นนิสัยที่วันหนึ่งมันจะเปลี่ยนได้ แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันเป็นสันดาน เราสองคนจบกันแค่นี้เหอะ ยินดีที่ได้รู้จักและยินดีที่ได้เลิกกัน
โอ๊ย ไม่เอาอะเราไม่ยอมให้เลิกหรอกนะยังไงก็ไม่เลิกคบกันมาตั้ง10 ปีนะมีนจะแต่งงานกันอยู่แล้วจะเลิกง่ายๆได้ยังไงเรา
ใช่10 ปีแต่มันเป็น10 ปีที่มีเหนื่อยมามากพอแล้วฉันแล้วมันเป็น10 ปีที่มันพิสูจน์ได้ว่ามันไม่มีค่าอะไรเลยปล่อย
ไม่เอาไม่ปล่อยเราไม่ยอมเลิกมีนฟังเราก่อนนะ
ไอ้ฉัตร พอฉัตรปล่อยเถอะวะไม่มีประโยชน์เลยฉัตรพอ
มีน
ไม่ต้องตามว่ะ ปล่อยมีนไปเถอะ
ใจเย็นๆมีน โอ้ย
มันพังหมดแล้ว มันพังไปหมดแล้ว มีเสียดายเวลามากเลยอะพาว
ดีแล้วนะที่เลิกกันอะจะได้ไม่ต้องเสียดายเวลาไปมากกว่านี้
มีนจะทำยังไงอะพาว มีนจะทำยังไงอะ มีนคบกับฉันมาตั้งแต่ปี2ชีวิตมีนไม่เคยอยู่คนเดียวเลย แล้วพรุ่งนี้มีนจะไม่มีฉันแล้วอะ มีนยังนึกไม่ออกเลยว่าชีวิตมีนจะเป็นยังไง
มีนไม่เป็นไร
มีน มีน
ไม่รู้ว่าอ้วกใหญ่เลยอะ
ไม่เป็นไรนะมีนไม่เป็นไรนะคิดมาก
ไม่เป็นไรมีน
เดี๋ยวว่ากลับบ้านไปนอนพักก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่เดี๋ยวเกื้อไปส่ง นะ
ไปกัน
ค่อยลุกนะ ลุก ไป เฮ้ยมีน มีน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 เป็นไรมีน
ถือว่าจบมหากาพย์รักทรหด ของมันสองคนสักทีหวังว่าจะไม่กลับไปคบกันอีกนะ
หวังว่านะ
แต่ปัญหาก็คือความเป็นเพื่อนนะดิคบกันมาตั้งนาน อยู่ๆวงแตกซะงั้นน่ะ
ทำไงได้อะจากเป็นแฟนแล้วกลับไปเป็นเพื่อนนี่มัน ยากนะ
ก็จริงอะ แล้วเกิดเรื่องใหญ่ขนาดนี้ มีนกับฉัตรก็ไม่ควรเจอกันแล้วอะชีวิตเนี้ย
มีน
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดี
แม่สวัสดีครับ
มีน หมอว่าไงบ้างอะ
หมอบอกว่าเกิดจากภาวะเครียดนะครับ แต่ไม่ได้เป็นอะไรแล้วครับหมอให้ยาคลายเครียดแล้ว มีนก็เพิ่งหลับไปเดี๋ยวตื่นมาก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
นี่ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะรุนแรงถึงขั้นต้องเข้าโรงพยาบาลแบบเนี้ยเมื่อก่อนนี้ทะเลาะกันก็ไม่เห็นเป็นแบบนี้เลยนะ
มีนกับฉัตร เขาเลิกกันแล้วอะค่ะ
ฮะ เลิกกัน
เบาๆแม่ เดี๋ยวพี่ตื่น
ทำไมจู่ๆถึงเลิกกันน่ะ
ก็เรื่องเดิมๆอะค่ะ มีนเขาจับได้ ว่าฉัตร พาผู้หญิงไปนอนที่ห้อง แต่ครั้งเนี้ยมีนเขาคงสุดจริงๆแล้วอะค่ะ ก็เลยประกาศตัดขาดอย่างเด็ดขาดเลยนะคะ อาการก็เลยเป็นแบบนี้ค่ะ
แม่ครับ ถ้าฉัตรเขาถาม คุณแม่จะบอกนะครับว่ามีนเขาเข้าโรงพยาบาล ถ้าฉัตรเขาตามมา ผมกลัวว่ามีนจะอาการทรุดหนักลงกว่าเดิมครับ
จ้ะ
พี่มีนถ้าง่วงก็นอนก่อนก็ได้นะ แม่เขาออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวมาให้นะ ทันไปทำงานก่อนนะสายแล้ว อย่าลืมกินยานะพี่
เฮ้ยมีนเดี๋ยวก่อน แป๊บนึง เอามือมานี่ อันนี้ดูดิ เป็นไง
ถ่ายไปทำอะไรอ่ะ
สวยจะตายไม่เห็นเหรอจังหวะมันได้ curve มันได้แบบเนี้ยฮะ
ไม่รู้อ่ะ ใครจะไปดูออก ไม่ได้ติดแบบฉัดไง
เราว่านะเอารูปนี้ไปเป็นภาพพรีเวดดิ้งงานแต่งเราดีปะ
บ้าปะเนี่ยเป็นเหมือนก้อนดำๆอะไรก็ไม่รู้ใครจะไปดูรู้เรื่อง
ก็เราสองคนไง โอเค มาอีกรูปหนึ่งเอาแบบหนึ่งสอง
มีน ทำอะไรเนี่ย
มาทำไมออกไป ออกไป
เดี๋ยวก่อนมีนฟังเราก่อนนะ
ไม่ฟังไม่ต้องพูดอะไรแล้วฉันพูดมาหมดแล ฟังมาไม่รู้กี่ครั้งแล้วคำขอโทษคำสัญญาคำสาบานมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย
มีนโอเคมีนโอเคเราไม่พูดแล้วมีนโอเคมีนใจเย็นก่อนนะเราไม่พูดแล้ว แต่เราอยากให้มีนนึกถึงอนาคตที่เราฝันไว้ด้วยกันนะ มีนจะทิ้งมันไปง่ายๆอย่างนั้นเหรอ นี่ไงมีน ร้านของเราไง
มีน วาดรูปอะไรอ่ะ
ก็ รูปร้านเบเกอรี่ในฝันของมีนไงที่มีนบอกว่ามีนอยากเปิดร้านเบเกอรี่อ่ะมีนก็เลยวาดเป็นรูปดูเป็นไง ดีไหม
โอ้โหนี่มีนนึกว่าเด็ก5 ขวบวาดเอาไหนอะไรเป็นยังไงอธิบายสิ
ก็นี่ไงเป็นร้านสีขาวแล้วก็ประตูตรงนี้ก็จะเป็นลายไม้แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ๆ2ต้นส่วนตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะนั่งมีสัก 2-3 โต๊ะก็พอเอาไว้ให้แขกถ่ายรูป
นี่ เป็นแฟนสถาปนิกทั้งทีเนี่ยวาดแค่นี้เสียชื่อหมดนี่แต่วาดให้ใหม่นี่โต๊ะใช่ไหม
ก็โต๊ะสิ
โอเค
เนี่ย
แต่วาดให้โอเคจบ
ถ้าอย่างนั้น ฉัดเป็นคนออกแบบร้านเบเกอรี่ให้มีนแล้วเดี๋ยว เกื้อเป็นคนสร้างให้เอง
จริงด้วยพอดีเลย ฉัดเป็นสถาปนิกส่วนเกื้อเป็นวิศวกรคนหนึ่งออกแบบแล้วคนหนึ่งก็สร้าง
เอ้า แล้วพาวอ่ะ พาวไม่เห็นมีตำแหน่งอะไรเลยเนี่ย
พราวก็เป็นผู้จัดการร้านให้มีนไงมีนจะอยู่แค่หน้าเตาก็พอ โอเคไหม
อ่ะ โอเค
ก็ได้
ลุย เฮ้ อันนี้แกะใช่ไหม
ต้นไม้ต้นไม้ดูไม่ออกเลย
อ๋อต้นไม้ อ๋อ
ต้นไม้
นึกว่าโดดนับแกะ นอนไม่หลับหรือเปล่าปกติอะ อันนี้อะไร สับปะรดใช่ป่ะต้นสับปะรด
พรุ่งนี้เจอกันค่ะบ๊ายบาย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to me.
อะไรเนี่ยฉัด
ก็เราทำเค้กไม่เป็นน่ะ แต่เราทำร้านเค้กได้ก็เลยทำมาให้ แบบนี้ปะที่ฝันไว้อะ
จากแบบง่อยๆของมีนทำออกมาได้ขนาดนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้าก็คนมันเก่งอ่ะนี่เรานั่งทำเป็นตั้งหลายคืนเลยนะ มีน เราสัญญานะว่าวันหนึ่งอ่ะ เราจะให้ของขวัญวันเกิดมีนเป็นด้านนี้ของจริง เราจะออกเงินให้ทุกอย่างเลย โอเคปะ
ไม่โอเค ร้านของเรามีนก็อยากมีส่วนร่วมช่วยกันสร้าง ถ้าฉัดใช้เงินฉัดคนเดียวมันก็เป็นร้านของฉัดคนเดียวอะสิเราออกกันคนละครึ่งดีกว่า
ตามนั้น
แต่ว่าฉัดต้องเก็บเงินเองด้วยนะห้ามใช้เงินพ่อแม่เด็ดขาด
เอ้าทำไมอ่ะแล้วถ้าพ่อแม่เขาอยากให้ทำไงอ่ะ
ก็มันไม่ภูมิใจไงฉัดอะไรที่เราสร้างมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองอะมันมีคุณค่ามากกว่า มีนเองก็จะทำงานเก็บเงินเองเหมือนกัน
อ่าฮะโอเคครับมีนอยากทำอะไรก็ทำตามนั้นเลย ได้เวลาอธิษฐานแล้ว
ขอให้ มีนกับฉัด ช่วยกันเก็บเงินสร้างร้านเบเกอรี่ร้านนี้ให้สำเร็จด้วยเถอะ
เป่าด้วยสิ คำอธิษฐานจะได้เป็นจริง เรื่องที่เราจะสร้างร้านนี้ด้วยกันน่ะ เราพูดจริงๆนะมีน เราเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งแล้วอะ ฝันของเราใกล้จะเป็นจริงแล้วนะมีน
ฝันของเราเหรอ ฝันของเราเหรอใช่ฝันร้ายอะสิ มีนคิดว่าตัวเองโชคดีที่มีรักครั้งแรกก็ได้เจอรักแท้เลย มีนวางแผนเอาไว้ว่าเราจะเปิดร้านเบเกอรี่ด้วยกัน เราจะจัดงานแต่งงานที่ร้าน พอเรียนจบ มีนก็ตั้งใจทำงานเก็บเงินทุกวัน มันก็จะสำเร็จแล้วว่าชาติ แต่ทุกอย่างมันก็ต้องมาพังลงเพราะความไม่รู้จักพอของชาติน่ะ มันสมควรแล้วเหรอมีสมควรได้รับแบบนี้แล้วเหรอ
มีนเราขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษ มีไม่ยกโทษให้ ออกไปเลยนะ แล้วเก็บเศษขยะของฉันเอาไปด้วย ไปสิไป
หายใจเพื่อให้พ้นไปวันวัน ยิ้มมีเพียงเพื่อใช้บางคราวเท่านั้นเพราะแค่เวลาที่ผ่านพาฉันไปยังเหตุการณ์เดิมซ้ำๆก็มันฝังใจ วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใครสิ่งที่หวังมันพังลงไปกับคำที่เธอสัญญาเศษความฝันที่มันยังอยู่เป็นฝันร้ายเข้ามากรีดใจฉันในทุกวันตอกย้ำฉันในทุกเดือนที่เคยเป็นของเรา ฉันยังอยู่ในโลกใบเดิมๆแม้เธอ มีชีวิตในโลกอีกใบ ยังหวังคนเดียวยังเก่า ยังเฝ้ารอวันเพื่อเธอจะเห็นใจ กลับมารักกัน วันนี้เมื่อปีที่แล้วแววตาคู่นั้น เดือนนี้เมื่อก่อนตัวฉันยังได้ยิน แต่เมื่อไรเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม
มีน มีน เป็นไงบ้างอะทำไมมานั่งอยู่อย่างเงี้ย
เกื้อ ก็ช่วยมีนด้วยสิ มีนอยากลืมมันอะ มีนอยากลืมมันให้ได้ตอนนี้เลยอะเกื้อ เอาอะไรมาล้างมันออกจากใจมีนทีสิเกื้อนะเกื้อนะ
โอเคใจเย็นนะมีนใจเย็น คือว่า ตอนนี้มีนกินยาตามที่หมอบอกแล้วก็ พักผ่อนก่อนดีกว่า อย่าเพิ่งคิดอะไรตอนนี้เลย นะ นั่งข้างบนดีกว่ามา
เอามันไปทิ้งเถอะเกื้อ ความฝันที่จะมีร้านอะ มีนทิ้งมันไปแล้ว ทิ้งมันไปพร้อมกับไอ้คนทรยศนั่นอะ
มีน ตอนนี้เหตุการณ์มันก็เปลี่ยนไปแล้วนะ ภาพที่มีนเคยวาดเอาไว้มันอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนที่มีนฝัน แต่มีนสามารถปรับเปลี่ยนมันได้นะ มีนยังมีร้านเบเกอรี่ที่มีนฝันอยู่ได้ แต่มีนไม่ต้องมีฉัตรแล้วก็ได้ มีนแค่เปลี่ยนคนที่จะมาร่วมสร้างด้วย ถ้ามีนไม่รังเกียจ เกื้อขอเป็นคนคนนั้นได้ไหม
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร สิ่งที่หวังมันพังลงไป กับคำที่เธอสัญญา
เกื้อแอบชอบมีนมาตั้งนานแล้วแต่ว่าเกื้อไม่ได้บอกใคร
ขอโทษแล้วทำไมต้องเลิกด้วย
คนที่เหมาะสมกับฉัตรก็คือคนที่รับนิสัยฉัตรได้
มีน ทำอะไรอะมีน
ฉันควรอยู่ตรงนี้และได้มีเธอ แต่วันนี้ฉันไม่มีใคร